สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะพาทุกคนนะคะ มาชม Next Gen Ranger รุ่นสปอร์ตนะคะ ซึ่งตัวด้านหลังของน้องนะคะ จะเป็นตัวสปอร์ตเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ ในราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชุดแต่งเลยนะคะ ว่าคันสีดำด้านหลังเนี่ยค่ะ น้องแต่งอะไรไปให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ที่เราเห็นตัวด้านหน้ากระจังใหญ่ๆแบบนี้นะคะ น้องก็แปลงนะคะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ซึ่งอักษรฟอนต์ F O R D นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำด้านนะคะ match กับตัวไฟตัดกับตัวไฟ แอล อี ดี สามจุดตรงนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นแสงสีส้มนั่นเองนะคะ ข้างบนค่ะตรงฝากระโปรงนะคะ เราก็ติดคำว่า Ranger ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เป็นอักษรสีดำเงานั่นเองนะคะ ส่วนชายกันชนนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้เราทำขึ้นมาใหม่นะคะ เลียนแบบของเจ้าตัว Raptor เลยนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ สำหรับรุ่นสปอร์ตแล้วนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับไฟ daylight วิ่งตอนกลางวันให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นรูป C-clamp นะคะ ไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ สเปคของโรงงานเลยนะคะ ส่วนคิ้วซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ก็จะมาในชุดตัวเดียวกันของชุด Raptor นั่นเองนะคะ มาดูค่ะสำหรับไฮไลท์นะคะ แม็กยางนะคะ น้องใส่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ตลบสิบแปด นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นยางของ All Terrain นะคะ ตัวนี้สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวบนถนนเลยนะคะ สำหรับด้านข้างค่ะไม่มีอะไรมากนะคะ น้องก็ติดเบ้ารองกันรอยนะคะ ให้คุณลูกค้าด้วยคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ ที่ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ เรามาดูค่ะสำหรับ roll bar เหล็กนะคะ ใส่เป็นของ Outlander นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะทำมาจากวัสดุที่ดีมากๆเลยนะคะ เหล็กตัวนี้ค่ะ ด้านท้ายค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะไม่ได้ full option นะคะ น้องก็ใส่ที่ครอบให้ด้วยนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ เขาก็จะให้กล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ คำว่า Ranger นะคะ อักษรสีดำเงาตัวนี้นะ น้องติดเพิ่มเติมไปให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกให้ตรงท้ายกระบะนั่นเองนะคะ กันชนมีให้พร้อมนะคะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ สำหรับภายในนะคะของเจ้าตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะแตกต่างจาก ทุกรุ่นเลยนะคะ เพราะว่าของเขาจะเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีเทานะคะ ตัวนี้ก็สลักคำว่าสปอร์ตให้นะคะ เป็นเบาะหนังเฉพาะรุ่นเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้รถเราดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอทัชสกรีนค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแท่นชาร์จ wireless ให้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคันสปอร์ตคันนี้นะคะ น้องก็แต่งไปที่เรียบร้อยแล้วรอบคันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ในชุดแต่งสไตล์นี้หรือว่าสไตล์ไหนๆนะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามน้องเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ด้านล่างค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับคลิปหน้าน้องจะรุ่นไหนมารีวิวกดติดตามไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ